สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Rebels ช่องรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และอยากรู้รายละเอียดเชิงลึกก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของเรา วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Honda HR-V 2026 รถ Crossover Compact รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย การออกแบบครั้งนี้เน้นความหรูหราและความสปอร์ตที่ลงตัวมากขึ้น ตัวถังถูกปรับให้เพรียวบางแต่ยังคงความแข็งแกร่ง กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่รับกับไฟหน้า LED แบบเต็มระบบมาพร้อมเส้นสายตัวถังที่ดูทันสมัยและเพิ่มมิติความโฉบเฉี่ยว ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวางและรองรับการใช้งานได้หลากหลาย วัสดุพรีเมียมถูกนำมาใช้มากขึ้น เบาะหนังหุ้มหนังคุณภาพสูงที่ออกแบบให้รองรับสรีระ ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอขนาดใหญ่กว่าเดิมพร้อมรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนอกจากนี้ยังมีระบบเครื่องเสียงพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด พร้อมเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่ทันสมัยตอบโจทย์การใช้งานในยุคดิจิทัล ด้านขุมพลัง Honda HR-V 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินประสิทธิภาพสูงและมีตัวเลือกไฮบริดที่พัฒนาใหม่เพื่อประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย ระบบเกียร์ CVT ที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองรวดเร็วและขับขี่นุ่มนวลยิ่งขึ้น ช่วงล่างและระบบกันสะเทือนถูกเซตใหม่เพื่อให้การเกาะถนนดียิ่งกว่าเดิม ขณะเดียวกันก็ยังคงให้ความนุ่มสบายในทุกสภาพเส้นทาง ระบบความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ Honda ให้ความสำคัญโดย HR-V 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบแจ้งเตือนรถออกนอกเลน และระบบตรวจจับวัตถุรอบคันทำให้การขับขี่มั่นใจและปลอดภัยมากขึ้นไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกล สิ่งที่หลายคนชื่นชอบใน HR-V รุ่นก่อนคือความอเนกประสงค์ของพื้นที่เก็บสัมภาระ และในรุ่นใหม่นี้ Honda ได้เพิ่มฟังก์ชัน Magic Seat ที่ปรับรูปแบบเบาะได้หลายแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งาน ทั้งการพับเบาะลงราบเพื่อขนของชิ้นใหญ่ หรือการยกเบาะขึ้นเพื่อบรรทุกของสูง เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว สรุปแล้ว Honda HR-V 2026 คือการพัฒนาอย่างครบด้านทั้งดีไซน์ที่ล้ำสมัยห้องโดยสารที่สะดวกสบายเทคโนโลยีที่ครบครันเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงระบบความปลอดภัยที่เหนือระดับ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มองหารถ crossover ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ แบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Ride Rebels เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณตลอดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไป